สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำการเซตเลข IP เครื่อง kyocera Takaba 4012i นะครับ อันดับแรกนะครับเราจะไปที่ System Menu ครับ พอกด System Menu แล้วผมจะเลื่อนลูกศรลงมานะครับ เพื่อหาคำว่า System Network ครับนี่ครับข้างบน แล้วก็กดลงไป จากนั้นผมจะกรอกรหัส 4000 นะครับ ทั้งข้างบนและข้างล่างเลยครับ หลังจากกรอกเสร็จแล้วครับ ผมจะกดล็อกอินตัวนี้นะครับ ล่างเนี่ยเข้าไป พอกดล็อกอินเข้าไป ผมจะไปที่ System Network นะครับ แล้วก็จะมา Network Setting ครับ แล้วก็มา IP Setting ครับ รหัสผมจะเป็นตัว 192.168.1.245 นะครับ ผมจะเปลี่ยนให้เป็น 198.168 เอ้ย 192.168.1.250 นะครับ จากนั้น ผมจะมาดูตัวข้างล่างนะครับ ตรงนี้ผมจะปิด off ไว้ทั้งคู่นะครับ เพราะว่าถ้าผมเปิด on ไว้ IP มันจะรันไปเรื่อยครับ มันจะทำให้เลข IP ไม่นิ่ง จากนั้นผมจะกดโอเคครับ พอได้หน้านี้เสร็จปุ๊บ ผมจะกดปุ่ม Home ครับ แล้วก็กด Standby นะครับ นี่ครับ เพื่อทำการปิดเปิดเครื่องครับ เราจะรอประมาณ 10 วินะครับ แล้วเราถึงจะเปิดเครื่องใหม่ สาเหตุที่เราเปิดปิดเครื่องใหม่นะครับ คือเราต้องการให้เครื่องถ่ายเอกสารจดจำเลข IP ที่เราเพิ่งกรอกเข้าไปใหม่เมื่อกี้นี้ครับ จากนั้นผมจะทำการเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปเช็คเลข IP นะครับ ที่ผมตั้งไปว่าตอนนี้เครื่องได้เปลี่ยนเลข IP ที่เราป้อนเข้าไปหรือยัง ไปที่เดิมครับ System Menu ครับ เลื่อนลูกศรลงมาแล้วก็ไป System Network ครับ แล้วก็จากนั้นผมจะกรอกรหัส 4000 ครับ ทั้งสองทั้งข้างบนและข้างล่างเลยนะครับ จากนั้นผมจะกดล็อกอินครับ แล้วผมจะไปตรงหัวข้อ Network ครับ กด Next เข้าไป แล้วก็ผมจะมาตรงนี้ครับ นี่ครับ Network Setting ครับ กดเข้าไป แล้วผมจะมาเช็คตรงนี้ครับ IPC IP ครับกดเข้าไปครับ แล้วเราจะมาดูตรงนี้ครับ IPCV4 ครับ จากตัวเดิมนะครับ 192.168.1.245 ตอนนี้มันได้เปลี่ยนเป็น.250 แล้วครับ ตามที่เราตั้งนะครับ แค่นี้เป็นอันเรียบร้อยครับ